สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่องไอเกส Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นเกมนี้กันนะคะ เดี๋ยวมาเล่นกันเลย อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะคะ ขอโทษด้วยนะคะ
Toca Boca.
เราเบาเสียงก่อน
หลิน ในฐานะลูกสาวคนรอง ต้องทำหน้าที่แทนเฮีย
เดี๋ยวไปที่ของขวัญฟรีนะคะ
ทั้งเรื่องบ้าน เรื่องบริษัท
อันนี้เพิ่งเล่นมาได้ประมาณห้าวันเอง
ถ้าหลินแต่งงานไป หลินก็จะตัวแทนแม่อีก
นี่นะคะคือบ้านของเรา เดี๋ยวเราจะเข้าบ้านก่อนนะคะ
แล้วใครจะดูแลแม่กับป๊าป๊า
ดูครอบครัวเราก่อน
กว่าหลินจะเรียนจบก็อีกตั้งหลายปี หลินไม่ชอบทำงานบริษัท หลินไม่อยากบังคับให้น้องทำในสิ่งที่น้องไม่ชอบ
เอออาจจะของลุกไปหน่อยนะคะ
หลิน
นี่คือคุณแม่นะคะคุณแม่
ในฐานะพี่สาวคนโต
นี่คือคุณแม่เรานะคะ
ทำหน้าที่แทนเฮีย หลินอยากทำทุกอย่างให้ดีที่สุด
คุณแม่เพิ่งตื่น อันนี้คือเรา เฮ้
หลินเป็นคนเห็นแก่ตัวแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะ
อันนี้คือพี่ของเรานะคะชื่อว่าพี่มุกแก้วนะคะ อันนี้คือคุณพ่อนะคะพี่มุกแก้วเป็นคนแต่งให้คุณพ่อเป็นแบบนี้
แม่ หยุดคิดถึงแต่เหตุผลของตัวเอง
ฟันเหยิน อันนี้เป็น
ไม่คิดถึงใจเขาบ้างเลยเหรอ
พี่เรานะคะที่ ไม่ใช่ครอบครัวเดียวกันนะคะ เป็นช่างนะคะ ลูกช่างนะคะ ชื่อว่าพี่ปันปันนะคะ
หลินรู้ว่าเขากับคุณหลู่
นี่นะคะ ส่งจดหมายทุกวันเลย
หลินเป็นแบบที่คุณหลู่ต้องการไม่ได้
แล้วนี้ก็มีน้องแมวนะคะ น้องแมวพูดได้นะคะ
หลินอยากมีครอบครัวที่ดี
แล้วก็จะมีนมค่ะ เอานมเลื่อนไม่ขึ้น
ครอบครัวแบบที่เขาเติบโตมา
นี่ค่ะ เลื่อนได้แล้ว โอเค เลื่อนได้แล้วอ่ะไม่เป็นไร
แบบที่เขารักเขา
นี่ก็เป็นรถนะคะ นี่ก็จะเป็นอาหารแมวนะคะ แล้วก็มีชุดนะคะ เอามาจากโรงเก็บผ้า แล้วก็มีถังขยะนะ
หลินกับคุณหลู่แม่ ถ้าเขาต้องการแบบนั้นจริงๆหลินก็เห็นแค่คิดไปเองว่ามันควรจะเป็นแบบนั้น
นี่นะ ถังขยะ ทิ้งของได้ด้วยนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นอาหารแมวนะทุกคน เป็นไฟ แล้วก็มีหนังสือนะ แล้วก็จะมีหมอนนะคะ หมอนทำอะไรไม่รู้ อันนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะคะ ก็จะมีกาแฟ มี แล้วก็มีไฟนะ มีถังขยะ มีตู้เย็น แล้วก็มี เครื่องเก็บของอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็มี เตาแก๊สนะคะ มีอะไร นี่ปีน้ำนะคะ แล้วก็จะมีพวกจานอะไรพวกนี้ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ อันนี้ก็เป็นยาสระผมนะคะ ยาฟอกตัว อันนี้ก็เป็นที่สระผมนะคะ อันนี้ก็เป็นแปรงสีฟันนะ อันนี้ก็เป็นไฟเหมือนกัน แล้วก็จะมีกระจก มีที่เข้าห้องน้ำนะ ก็อันนี้อาบน้ำได้จริงนะทุกคน นะคะ อันนี้ก็เปิดไฟได้นะ ลองไปโหลดกันมานะคะ และเราก็ไปบ้านคนอื่นได้ด้วย เดี๋ยวเราออกก่อน อันนี้มันต้องรอมันโหลดนะคะ แต่มันจะบอกว่าโหลดนะ แต่เครื่องเราไม่มีนะคะ นี่เราจะไปตะลุยสาวนะคะ
อร่อยคู่ทุกมื้อที่บ้านกับโค้กไม่มีน้ำตาล เราเปิดตลาดสดออนไลน์ ส่งของสดใหม่
นี่นะคะ
ให้ร้านอาหารสั่งได้ง่ายๆทุกวัน และวันนี้เราจะส่งความสดไปให้ไกล
เดี๋ยวเราจะเพิ่มเพื่อนเนาะ
ยิ่งกว่าเดิม
เอาคนไหนไปดี เอาคนนี้ไปแล้วกัน เราก็เอาคนนี้กลับมา โอเค นี่ ไปเดี๋ยวไปนอนก่อน มืดมืดด้วย เออมืดแล้ว เช้าแล้วทุกคน อู้ กินนมดิเออ มีชุดด้วยมีชุดด้วยขโมยชุดดีกว่า
แพ้ง่ายอย่างแพม ถ้าจะเลือกครีมกันแดดต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Non Chemical Sunscreen เท่านั้น
มีคนมา ต้อง ต้องมีคนมาเอาชุด ต้องมีคนมาเอาชุด
แค่ไหนก็ดูกระจ่างใสแพมมั่นใจ Smooth Physical White พี่เรียกตัวเองว่าพี่ก่อนเพราะพี่ไม่เคยลืมความเป็นพี่น้องกับปาใช่ไหมล่ะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ทุกคนเดี๋ยวนะ เดี๋ยวแป๊บนึงเราจะเอากล่อง
ใช้แต่พ่อคนอื่น
กล่อง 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 แป๊บนึงนะคะ เราจะเอาผ้าไปอ่ะ ต้องทำยังไง
นี่เธอคิดว่าฉันจะปล่อยเธอไปง่ายๆฝันไปเถอะ ผู้หญิงใหญ่อำมหิตเนรคุณอย่างนี้ให้ผมโอปา
ไม่ คนนี้กลับบ้านอ่ะ เดี๋ยวเราออกแล้วเราก็จะไปบ้านเรานะทุกคน
คมนี้ดูทีวีกดสามดูมือถือกดสาม
อันนี้เราลงเลยนะ เราจะไม่ค้างเหมือนตอนนั้นนะ เดี๋ยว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  นี่ไปที่บ้านเราเหมือนเดิม ดูดีๆโดนทุกคนมันมีชิงช้าด้วย อันนี้คือตอนนี้ประมาณสามทุ่มนะคะ ก็ดึกแล้วแหละ อีกสองชั่วโมงนะคะ นี่เก็บไปก่อน ของเราก็มีนะ เอามาจากถังขยะ
ของคุณให้แค่
อันนั้น
เจอลมปุ๊บ
ลองใส่ชุดนี้ โหสวยเชียวไว้ให้คุณพ่อเราใส่เนาะ นี่คุณพ่อลองใส่อันนี้บ้าง
Rejoice เดตตอลออนเซนกลิ่นลาเวน
รอเลยแต่ยาเลย
การสะสมของแบคทีเรีย
อ่ะ เอาชุดเก็บก่อน
ชั่วโมงแม่เชื่อว่าทุกสิ่งเป็นไปได้
ทำเพลงเหรอ เอนฟาโกรสมาร์ทพลัสที่มี ดี เอช เอ เจ็ดสิบห้า มิลลิกรัมต่อ
น้องนมมานี่น้องนม น้ำนมเราจะเอาทิ้งเลยนะคะ เพราะว่าน้องไม่มีประโยชน์เลย น้องแมวมีเสียงด้วยนะ แต่มันเสียงน้อยไปหน่อยอ่ะให้น้องกินข้าวก่อน น้องไม่ยอมกินนะทุกคนไม่เป็นไร เอาตั้งโชว์ไว้ก็ได้ อันนี้ให้คุณพ่ออ่านหนังสือ อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปเข้าห้องน้ำกัน นี่เข้าห้องน้ำเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดฝาส้วมก่อน ลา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 
ท้องเสียปวดท้องแน่นท้อง มองหายาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน
หลินถามคุณหมื่นแล้ว ว่าเขาต้องการแบบนั้นจริงๆหรือว่าหลินแค่คิดไปเองว่ามันควรจะเป็นแบบนั้น
อ่าฮะ เดี๋ยวแปรงฟันก่อนชิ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 ไปดีกว่าไปดีกว่า กินกาแฟแล้วกัน เดี๋ยวเอาแก้ว
ไม่ใช่เพราะว่าหลินกลัวการแต่งงาน
เอา
กลัวความล้มเหลวในชีวิตคู่หรอกเหรอ
เอากาแฟใส่ไม่ได้อีกอ่ะไม่เป็นไร
ชีวิตคู่ที่ล้มเหลวเพียงแค่ครั้งเดียว
อะไรอยู่อะไรอยู่
มันเลวร้ายมากขนาดนั้นเชียวเหรอลูก
อันนี้นะคะก็จะเป็นห้องนอนของเรานะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องนอนเหมือนกันนะคะ เราจะนอนกับพี่ปันปันนะ นี่ค่ะ
หลิน
นี่ คุณพ่อนะคะตอนนอนก็จะถอดแว่น
สิ่งที่หลินเคยล้มเหลว มันแค่เตือนให้หลิน
ก็นอนตรงนี้อ่ะ
รู้จักระวัง
เสา
แต่ไม่ใช่ระแวง
เดี๋ยวเราก็นอนตรงนี้อ่ะ
หลินไม่มีวันรู้หรอกนะลูกว่าจะเกิดอะไรขึ้น
แม่ก็นอนตรงนี้
ถ้าไม่ลองทำมันซะก่อน
แม่ไม่นอน นี่นะทุกคน ก็จะติดโคมไฟเลยนะคะ
แม่อยากให้หลินมอบโอกาสให้ตัวเอง
อ่ะลุกมาก่อนทุกคนลุกมาก่อนลุกมาก่อนอย่าเพิ่งหลับ
คิด ใจพอที่จะมี
คัดใครไปอ๋อน้ำมิง นะเราเองนะทุกคน น้ำมิงเอาเป็นใครดี อืมอืมอืม เออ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  เออเดี๋ยวเราจะเลือกน้ำมิงนะคะ คนนี้เป็นน้ำมิงละกันเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่นะ เอาคนนี้ละกันค่ะ เดี๋ยวใส่ชุดนอนกันให้หมดเลยทุกคน นะจับเข้าใส่ชุดนอนกันให้หมดเลยอะ
เข็ดที่อยู่กับอาเพียง
อ่ะอ่ะอ่ะ
แม่รู้ได้ไงแม่เขาบอกเหรอ
อ่ะเดี๋ยวไว้นี่ เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรแบตเหลือยี่สิบก็ไม่เป็นไรนะทุกคน
ก็ไม่เคยหรอก แม่พูดเนี่ยเขาก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่หลินบอกแม่ว่าเขาเป็นเมียที่ดีไม่ได้
อ่ะ คุณ ก็ใส่ไป
คุณหมื่นน่ะเขาอยากได้เมียที่เป็นแม่บ้าน มีลูก
เนี่ย
มีครอบครัวที่อบอุ่น
อึ้งนะ
แต่หลินทำไม่ได้
อ่ะอ่ะ
จริงเหรอแม่
อืมเก็บไว้เก็บไว้
แต่แม่ว่าหลินเขากลัวว่าชีวิตคู่จะล้มเหลวอีก อาเกียงอะทำให้เขาเข็ด ขนาดเขาไม่ได้รักอาเกียงอะเขายังเสียใจเลย แล้วกับคุณหมื่นเนี่ยเขารักมาก ถ้าต้องเลิกเขาจะเสียใจขนาดไหน
อ่ะทุกคนใส่เรียบร้อยแล้ว
แม่ว่าเพราะอย่างนี้แหละหลินถึงไม่อยากแต่งงาน
คุณพ่อใส่ชุดนี้ละกัน
แล้วเจ๊เขาก็จะอยู่กับเฮียหมื่นนี้ไปเฉยๆหรอ
นี่
ก็คงจะอย่างนั้นแหละ อยู่กันแบบไม่ต้องแต่งงาน
นั่งรอก่อนทุกคน
แต่คุณหมื่นนะสิ
นั่งรอ
เขาอยากจะแต่ง
ให้ทุกคนนั่งรอ
แล้วแม่รู้ไหมว่าเป็นเพราะอะไร ก็เป็นเพราะที่คุณพ่อตายไง ถ้าเฮียไม่ตายเจ้เขาก็แต่งแล้ว
ต่อนอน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  นอนนอนกับแม่เนาะ
แล้วเพราะอะไรเฮียถึงตาย
เราก็นอนกับพี่ปันปัน
พูดแล้วแค้นใจจริงๆ
พี่มุกแก้วก็นอนตรงนี้กับนามิงนะ
ขอให้เขาอยู่กับความรู้สึกที่
โอเคค่ะคลิปนี้ก็
ส่งลูกชายไปตายตลอดไปทั้งชีวิตเขาเลย
จบไปแล้วนะคะ
แม่นะ
ขอตัวลาก่อนนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย